วันนี้นะคะครูจะมาสอนนักเรียนถึงเรื่องสูตรคูณนะคะ รู้จักสูตรคูณไหมคะ
รู้จัก
รู้จักนะคะ เราเคยท่องสูตรคูณไหมลูก เคยท่องแล้วนะคะ สูตรคูณในระดับประถมเนี่ยหรือป .1 ถึงป .6 เนี่ยเราจะเอาง่ายๆ ก็คือแม่ 1 ถึงแม่ขอโทษค่ะแม่ 2 ถึงแม่ 12 นะคะ ท่องไปเรื่อยๆ แม่ 2 ถึงแม่ 12 แต่ตอนนี้ป .1 เนี่ยยังเด็กอยู่ครูแค่ขอแค่ 2 แม่พอแม่ 2 กับแม่ 3 ตอนนั้นน่ะเราเคยทำพวงกุญแจสูตรคูณกัน เคยทำไหมคะ ทิวเคยทำไหมลูกทิวเคยทำไหมพวงกุญแจสูตรคูณ เคยทำแล้วนะพอเราทำแล้วเนี่ยเราสามารถพกพวงกุญแจเนี่ยติดตัวไปได้ทุกที่เลย เราอยากท่องเมื่อไหร่เราก็หยิบขึ้นมาท่องนะคะ ใครท่องสูตรคูณได้บ้างยกมือสิ โอเคเอามือลงค่ะ เดี๋ยวเราจะทบทวนกันก่อนเนี่ยดูอันนี้ก่อนนะคะ ใครท่องได้ท่องตามไปก่อนนะคะ
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 20 2 11 22 2 12 24
ท่องเก่งอะท่องเร็วกว่าทีวีอีกเยี่ยม
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 10 2 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 3 1 30 3 1 33 32 36
โอเค ถึงแม่ 3พอแม่ 2กับแม่ 3พอเอาแค่นี้พอนะคะตอนนี้ ไม่ต้องดูเพลงละ ดูตรงนี้เลย ไหนท่องให้ฟังสิ
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 20 2 11 22 2 12 24
โอเคค่ะครูขอตัวแทนหนึ่งคนไหนใครลองท่อง ใครท่องได้ยกมือมาร์ทเหรอมาร์ทท่องแม่สองได้ใช่ไหมมาร์ทออกมาค่ะ มาร์ทออกมา ตบมือให้มาร์ทหน่อยค่ะ ท่องแบบไม่ดูเลยนะ โอเค พร้อมยังท่องดังๆนะคะหนึ่งสองสาม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 เป็น 20 2 11 เป็น 22 2 2 เป็น 24
เก่งมากค่ะตบมือค่ะ ต่อไปแม่สามบ้าง ท่องพร้อมกันค่ะ
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 10 5 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30 เป็น 30 31 เป็น 33 32 เป็น 36
โอเคใครท่องแม่สามได้แบบไม่ต้องดู ไม่ต้องดูเลยนะออมสินได้ไหมคะ ขอออมสินบ้างขอผู้หญิงสักคนหนึ่งแบบไม่ต้องดูเลย พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
3 1
ดังๆลูก
3 3 9 3 4 12 3 5 5 3 6
สามสาม ดังๆนิดนึง
17
3 6 18ไม่เป็นไรลูก3 6 18 3 7 21 4 3 9 27 30เป็น 30 6ปรบมือให้ออมสินหน่อยค่ะออมสินอาจจะตื่นเต้นไปบ้างไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฝึกไปเรื่อยๆเราก็จะเก่งเองนี่มันเป็นแค่เบื้องต้นนะคะป.1 เรายังไม่เรียนสูตรคูณหรอกแต่ว่าฝึกไว้ท่องจำไว้เรื่อยๆเดี๋ยวหนูโตขึ้นอีกนิดนึงหนูได้ใช้แน่ป.2 อันนี้เตรียมพื้นฐานไปให้ป.2 นะคะหนูจะได้ใช้สูตรคูณเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเล่นเกมกันใครอยากเล่นเกมบ้าง เดี๋ยวเล่นเกมเอามือลงค่ะเล่นเกมจับคู่จับคู่จับกลุ่มแบบการใช้สูตรคูณสูตรคูณเราท่องเป็นแล้วเรารู้ตัวเลขแล้วแต่ครูไม่รู้ว่าหนูจะรู้ค่าของมันจริงๆไหมแต่เนี้ยเราจะมาทดสอบโดยการเล่นเกมกันเนาะครูขอตัวแทนผู้ชาย5คนค่ะ ผู้หญิง5คนค่ะ โอเค พอค่ะแค่นี้โบมายืนเลยลูก แบ่งกันจริงๆสูตรคูณมันสามารถเล่นได้ทั้งห้องเลยทั้งโรงเรียนก็ได้แต่พื้นที่เราจำกัดเราเล่นแค่นี้ก่อนนะคะเราเอาแค่นี้ก่อนพร้อมยังผู้เข้าแข่งขันพร้อมหรือยัง <coughs> ฟังกติกาครูก่อนทุกคนหันมาฟังกติกาก่อนค่ะ ครูจะใช้แม่สองนะคะในการจับกลุ่มโอ้ครูจะใช้แม่สองในการจับกลุ่มถ้าคุณครูพูดว่า2คูณ2ได้เท่าไหร่หนูก็ท่องในใจ2คูณ2ได้เท่าไหร่คะ4เพราะนั้นหนูต้องจับกลุ่มกี่คนคะ4คนพอใครจับได้4คนปุ๊บนั่งลง ใครที่ไม่มีกลุ่มไม่มีคู่ก็จะให้กลับไปนั่งที่ก่อนจะหาผู้ชนะ พร้อมยังคะ พร้อมแล้วจับมือกันไว้จับมือกันไว้หมดเลยตรงเนี้ยจับมือกัน จับมือกัน ปึ๊บปล่อยมือ ให้จับกลุ่มแบบ2 คูณ 3เท่าไหร่
2 2 2 1 2 2 3
6 เอาดูซิแล้วนับไม่ได้ยัง
1 2 3 4 5 2 3อันนี้ห้า
ใครได้หกแล้วนั่งลงนับดูตัวเองนับดูตัวเอง เร็ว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 
1 2 3 4 5 6
เอานั่งลง ตรงนี้ปล่อยมือก่อนปล่อยมือก่อนลูกปล่อยมือก่อนทำดีๆทำดีๆตอนนี้มาดูวงนี้ดูวงนี้ได้ครบไหม1 2 3 4 5 6ลองท่อง2 คูณ 3สิ2 1 2 2 2 4 2 3 6กลุ่มนี้ถูกไหมคะถูกมาดูกลุ่มนี้กลุ่มนี้มาปึ๊บปึ๊บ อันนี้เล่นแบบเร็วๆนะคะ2 คูณ 3ได้6นับ1 2 3 4 5ได้6ไหมคะไม่เพราะฉะนั้นกลุ่มไหนชนะ กลุ่มนี้ผู้ชายตบมือให้ผู้ชายเลยค่ะผู้หญิงยืนขึ้นค่ะผู้หญิงยืนขึ้น ขออีกรอบเดียว จับกลุ่มแบบ2 คูณ 2เอา2 คูณ 2ได้เท่าไหร่คะ เอาใครไม่มีกลุ่มลุกขึ้นเลยค่ะใครไม่มีกลุ่มลุกขึ้น ทัพทิมลุกขึ้นมาค่ะ ตอนนี้หนูดูนะคะ2 คูณ 2ได้เท่าไหร่คะ4นับค่ะ1 2 3 4ครบไหมคะครบปรบมือให้กลุ่มนี้ค่ะ สองคนไม่เป็นไรเข้าที่ไปสี่คนยืนขึ้นค่ะ ตอนนี้ยืนมาหาครูค่ะ หนูรู้หรือยังว่าสูตรคูณสามารถเล่นเกมได้ รู้ยัง
รู้แล้ว
ตอบเลยค่ะรู้ไหมคะ
รู้แล้ว
รู้ เราสามารถไปเล่นได้เยอะๆเลยเล่นได้ทุกแม่เลยเอามากกว่านี้ก็ได้เราเอาที่จำนวนคนเยอะๆวันนี้ครูใช้ตัว เด็กน้อยนะคะใช้ตัวแทนน้อยก็เลยเล่นได้แค่2เกมเดี๋ยวไว้วันชั่วโมงหน้าเราลงไปเล่นข้างล่างเอาเด็กเยอะๆเลยรวมห้องครูอู้ด้วยดีไหมคะ งั้นวันนี้เอาแค่นี้นะคะปรบมือให้เพื่อนค่ะ เดี๋ยวเราลองท่องสูตรคูณพร้อมๆกันนะคะทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยแม่สองก่อนหนูอย่าท่องเร็วอย่ารีบร้อนท่องไปพร้อมๆกันเข้าใจไหมคะ แม่สองค่ะ1 2 3
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 4 2 8 16 2 9 10 8 2 10 20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24
แม่สาม
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 10 5 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9
7
3 10 เป็น 30 3 11 เป็น 33 32 เป็น 36
อ่ะคราวนี้ ใครท่องแม่สองได้ยกมือ ผู้หญิงยกก่อนให้ผู้หญิง ผู้หญิงท่องแม่สองพร้อมกันผู้ชายเงียบๆนะดูฟังว่าผู้หญิงท่องได้ไหมผู้หญิงหนึ่งสองสาม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 10 8 2 10 เป็น 20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24
เก่งมากค่ะขอผู้ชายแม่สองเหมือนกัน ผู้หญิงคอยฟังผู้ชายที่ท่องได้ไหมหนึ่งสองสาม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 10 8 2 10 เป็น 20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24
โอเคค่ะปรบมือให้ตัวเองทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยค่ะเก่งมากลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันเย็นนี้ให้กลับไปฝึกก่อนไปฝึกแม่สามแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแข่งกันดูซิผู้หญิงหรือผู้ชายจะเสียงดังกว่ากันดีไหมคะ ใครพร้อมสู้บ้างยกมือ พร้อมสู้บอกสู้หนึ่งสองสาม